ทุกคนที่เราสัมพันธ์กันอยู่เนี่ย เรามองคนอื่นเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติต่อเขาให้ดี มีจิตใจต่อเขาให้ถูกต้อง ทีนี้คนเราเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ สถานการณ์ต่างๆที่คนเราเขาประสบเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติต่อเขาให้ถูกต้อง ตามสถานการณ์นั้นๆ แล้วสถานการณ์ที่เป็นหลักๆเนี่ยเขามีอยู่กี่สถานการณ์ ก็พูดง่ายๆ เริ่มต้นมันก็สถานการณ์ปกติสิใช่ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่กันสบายๆ เหมือนกับอยู่ในบ้าน อย่างสามเณรเนี่ยเวลาอยู่บ้านอยู่กับโยม เราก็สุขสบายดีร่ำเรียนหนังสือไปตามปกติ เราก็ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไร นี่เรียกว่าสถานการณ์ปกตินี่สถานการณ์ที่หนึ่ง ต่อไปสถานการณ์ที่สองอ้าวลองคิดดูสิไม่ปกติแหละ สถานการณ์นั้นไม่ปกติมีกี่แบบ เนี่ยเอาจากเรื่องธรรมดาธรรมะมาจากเรื่องธรรมดา สถานการณ์ที่สองจะมาแล้วตอนเนี้ย หนึ่งมันปกติสองมันก็ต้องไม่ปกติใช่ไหม แต่ทีนี้ไอ้ไม่ปกติเนี่ยมันมีกี่แบบ อ้าวช่วยกันคิดสิ
น่าจะสองแบบครับ
อ้าวว่าไงว่าสองแบบ
ก็มีดีกับแย่ฮะ
อ่านี่แสดงว่าใช่นะ สถานการณ์ไม่ปกติใช่มีสอง ถ้าเราใช้คำให้ชัดถ้าหนึ่งมันปกติ มันไม่ปกติก็คือมันตกต่ำลง กลับขึ้นสูงใช่ไหม ก็ไปอ่านว่าพอแบ่งซอยไปไม่ปกติสองรวมเป็นเท่าไหร่รวมด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเป็นกี่อัน
สามครับ
สามสามสถานการณ์ เอานะมนุษย์ทั่วไปเนี่ยอยู่ในสามสถานการณ์สถานการณ์ที่หนึ่งเป็นปกติ สถานการณ์ที่สองก็ตกต่ำตกต่ำนี่คือเดือดร้อนเป็นทุกข์เขามีปัญหาเขายากจนข้นแค้น เขาเกิดโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้เรียกว่าสถานการณ์ที่สองตกต่ำเดือดร้อน เอาแล้วสถานการณ์ที่สามขึ้นสูงคืออะไร
เจริญก้าวหน้า
อ่าเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้ดีมีสุข อย่างเณรอยู่บ้านกับโยมเวลาลาสิกขาไปแล้วสอบได้ดีอย่างนี้เป็นต้นนะสอบได้ที่หนึ่งอย่างนี้เรียกว่าสถานการณ์ขึ้นสูงใช่ไหมสถานการณ์ที่สาม เอาทวนอีกทีหนึ่งสถานการณ์ที่หนึ่งเป็นปกติ สถานการณ์ที่สองตกต่ำ สถานการณ์ที่สามขึ้นสูง คนก็มีสามสถานการณ์นี่แหละ เราก็ต้องปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ให้ถูกต้องตามสถานการณ์ทั้งสามนี้เราก็ต้องมีคุณธรรม มีจิตใจสามอย่าง สำหรับสถานการณ์ที่หนึ่งท่านก็ให้มีคุณธรรมที่เรียกว่าเมตตา เมตตา เวลาให้ความหมายจะต้องเข้าใจสถานการณ์นี้ต้องตรงกับสถานการณ์เป็นปกติถ้าท่านไปบอกสงสารนี่ตรงสถานการณ์ไหม ตรงไหมสงสารมันต้องสถานการณ์ที่เท่าไหร่ สองนั่นเขาต้องเดือดร้อนตกต่ำมีปัญหา สถานการณ์เป็นปกตินี่ก็คือเรารักใคร่ปรารถนาดีเป็นมิตร เมตตาจะเห็นว่า เขียนเกือบเหมือนกับมิตรเลยใช่ไหม เมตตามิตตะภาษาบาลีมิตตะต่อสองตัวทีนี้เราใช้มิตระเป็นรอเพราะว่าเป็นสันสกฤตบาลีสันสกฤตต่างกันนิดหนึ่ง บาลีเป็นมิตตะต่อสองตัวก็ต่างกับเมตตาแค่อะไรเป็นสระอีกับสระเอ มิตตะเป็นเมตตา อะเป็นอาแล้วก็เอาอีเป็นเอก็เป็นเมตตา มิตตะเป็นคนเมตตาก็เป็นคุณธรรม ความเป็นมิตรน้ำใจมิตรคือเมตตา ถ้าแปลตรงๆนะเมตตาก็คือน้ำใจมิตร จำไว้เลยง่ายนิดเดียว เมตตาก็แปลว่าน้ำใจมิตรหรือความเป็นมิตร ความเป็นมิตรคืออย่างไรคือปรารถนาดีต่อการรักกัน อยากให้เขาเป็นสุขถูกไหม เอานะนี่สถานการณ์ที่หนึ่งนี่เมตตา เมื่อเขาอยู่เป็นปกติ ไม่มีอะไรเดือดร้อนไม่มีอะไรขึ้นลงทางนั้น เราก็มีความเป็นมิตรมีเมตตาปรารถนาดีรักกัน ได้แล้วนะข้อหนึ่งเมตตา ภาษาสันสกฤตเขาใช้คำว่าไมตรี ที่จริงอันเดียวกัน ภาษาบาลีเรียกว่าเมตติเมตตาเมตติ พอเมตติเป็นสันสกฤตก็เป็นไมตรี เอาละทีนี้ต่อไป สถานการณ์ที่สองเขาตกต่ำเดือดร้อนเขาเป็นทุกข์ เราก็ต้องมีข้อที่สองมา เราต้องเปลี่ยนและย้ายอยู่กับเมตตาไม่ได้แล้วตอนอื่นทุกข์ยากเดือดร้อนยากจนข้นแค้นประสบภัยอันตรายมีโรคภัยไข้เจ็บแล้วใจหวั่นไหวทนนิ่งอยู่ไม่ได้ ก็ต้องทำไงต้องหาทางช่วยปลดเปลื้องทุกข์ใช่ไหมดึงเขาขึ้นมา ก็คือสถานการณ์ที่สองเขาตกต่ำเดือดร้อนเป็นทุกข์เราก็มีกรุณามีใจหวั่นไหวเราแปลเป็นไทยว่าสงสาร ภาษาไทยแปลว่าสงสารแต่แปลจากภาษาบาลีตรงๆนะแปลว่าความมีใจหวั่นไหวไปกับความทุกข์ของผู้อื่น แล้วก็หาทางช่วยเหลือปลดเปลื้อง ให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้น แค่นี้ท่านเห็นไหมต่างกันไหมเมตตากรุณาต่างไหมครับแล้วต่างชัดไหมชัดแจ๋วเลยใช่ไหมไม่ต้องไปถามกันอีกแล้วเมตตากรุณาต่างกันอย่างไรจับหลักนี้ได้ปั๊บมันชัดแจ๋วแหววเลย ไม่งั้นก็พูดกันอยู่นั่นนะเมตตากรุณามันต่างกันยังไงอธิบายอยู่นั่นโอ้ไม่ชัดสักทีก็เป็นการใช้คำพูดเท่านั้นเองแต่มันไม่ใช่ของจริงอันนี้มันของจริงเลย เอาละทีนี้สองแล้วนั้นหนึ่งเมตตาคือภาวะจิตที่ปรารถนาดีมีน้ำใจเป็นมิตรต่อผู้อื่นในยามที่เขาเป็นปกติ สองกรุณาก็ความสงสารพลอยมีจิตใจหวั่นไหวไปในยามที่เขาตกต่ำเดือดร้อนเป็นทุกข์อยากจะช่วยเหลือ ทีนี้ต่อไปสถานการณ์ที่สาม อันที่หนึ่งเป็นปกติ สถานการณ์ที่สองเขาตกต่ำเดือดร้อน สถานการณ์ที่สามเขาขึ้นสูง คือได้ดีมีสุข ประสบความสำเร็จ เราก็เปลี่ยนอีก ก็เปลี่ยนไปเป็นข้อที่สามคืออะไร
ความยินดีเหรอ
ยินดี อ้าว พลอยยินดี เวลาคนสอบได้ เวลาคนได้ตำแหน่งอะไรพวกเนี้ย มุทิตาก็แปลว่าพลอยยินดีด้วย พลอยยินดีด้วยก็หมายความว่า พลอยอนุโมทนา พลอยชื่นชม ชื่นชมที่เขาได้ประสบความสุขความสำเร็จ ก็ไปแสดงความยินดี ยินดีด้วย ยินดีด้วย ส่งเสริมสนับสนุน ใช่ว่าเห็นคนนี้เขาเล่าเรียนศึกษาได้ประสบความสำเร็จสอบได้ดีก็ไปมุทิตา แต่ที่จริงมันเป็นเรื่องของจิตใจที่มุทิตา ไม่ใช่แค่ไปแสดงอาการ บางทีไปแสดงอาการแต่ใจไม่ได้ยินดีด้วยก็มี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ที่ใจ ใจต้องมุทิตาพลอยยินดีด้วย เพราะฉะนั้นคนเขาทำความดีอะไรก็สนับสนุนส่งเสริมเขา มุทิตาจะทำให้ส่งเสริมคนดี ข้อที่สาม มันจะคล้ายกับอันที่สองที่ว่าพลอย ข้อที่สองกรุณาก็คือเขาตกต่ำเดือดร้อนเป็นทุกข์ก็พลอยมีใจหวั่นไหวกับความทุกข์ของเขา อันที่สามก็พลอยอีก เขาประสบความสำเร็จได้ดีมีสุขก็พลอยมีใจยินดีด้วย สามแล้วครบหรือยังสถานการณ์ครบแล้วใช่ไหม อ้าวได้สามสถานการณ์ เอ๊ะถ้ามีสี่ข้อนี่ทำไมล่ะ เอ๊ะไม่เกินสถานการณ์หรือ จะว่าไงล่ะ นี่แหละเห็นไหมธรรมะว่าไปในแง่หนึ่งก็ลึกซึ้งนะ ถ้าเข้าใจดีแล้วท่านจะชัดเลยเนี่ย เอ๊ะก็สามสถานการณ์มันก็น่าจะครบแล้วนะมนุษย์เนี่ยมันจะมีอะไรอีกล่ะ สถานการณ์ปกติตกต่ำแล้วก็ขึ้นสูงแล้วจะมีอะไรอีก สถานการณ์อะไรอีก ถ้าคนเราก็ครบแล้วนี่สามสถานการณ์จะเอาไงอีกล่ะ แต่ท่านบอกไม่พอไม่ครบ ถ้ามีอยู่แค่นี้ผิดได้ วันนี้เราเอาแค่จบหลักนี้ก็พอเลย เนี่ยเราจะเป็นพระพรหมได้ทุกคน แล้วก็เราจะช่วยกันทำให้โลกนี้อยู่เย็นเป็นสุข แค่สี่ข้อเนี่ยพอ และข้อที่สี่เนี่ยสำคัญที่สุด ก็คือเป็นการก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง สามข้อแรกเนี่ยเราอยู่กับคนด้วยกันนะ เออ เพื่อนมนุษย์เรา พี่น้องเรา เขาก็หนึ่งเป็นปกติ สองก็ตกต่ำเดือดร้อนเป็นทุกข์ สามขึ้นสูงได้ดีมีสุข เราก็อยู่กับเพื่อนมนุษย์ แต่เพื่อนมนุษย์เรานี่รวมกับเราด้วยเขาเรียกว่าสังคม <laughs> ใช่ไหม สังคมก็คือหมู่มนุษย์อยู่ร่วมกัน หมู่มนุษย์อยู่ร่วมกันเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีก็สามอันนี่แหละ ก็มีความรักเมตตาปรารถนาดีเป็นมิตรต่อกันช่วยเหลือกันยามเดือดร้อนมีปัญหา แล้วก็ส่งเสริมกันในยามที่ทำความดี เออดีและสังคมก็อยู่ดี แต่สังคมมันไม่ได้อยู่ลำพังมันนะ สังคมเนี่ยอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติอีกจริงไหม สังคมอยู่ใต้กฎธรรมชาติ สังคมมนุษย์ไม่ได้อยู่ลำพังเอง ถ้าสังคมมนุษย์ปฏิบัติไม่ถูกต้อง ไม่รู้ธรรม ไม่รู้ความจริงของธรรมชาติ ทำผิดทำถูก มนุษย์ก็อยู่ไม่รอดใช่ไหม เนี่ยสังคมมนุษย์ที่เดือดร้อนเนี่ย เพราะว่ามันไปทำผิด ทำผิดต่อหลักความจริงของธรรมชาติ ผิดกฎธรรมชาติ มันก็เลยยุ่งยากปั่นป่วน ทำไงผิด อ้าว นี่แหละ สามอันนี่แหละผิดได้ เช่นเราบอกว่าถ้าเขาได้ดีมีสุขขึ้นสูง เราก็ต้องพลอยดีใจด้วยมุทิตาใช่ไหม บางทีเราคิดไม่ถึงเหมือนกัน ไอ้ตาคนนั้นน่ะ มันได้ดีมีสุข มันไปลักขโมยก็มาได้ห้าพันบาท มันได้ดีมีสุข เราก็พลอยยินดีส่งเสริมสนับสนุน ถูกไหมฮะ อ้าว แสดงว่าไอ้สามข้อเมื่อกี้ชักจะไม่พอแล้ว ทีนี้เราไปเป็นผู้พิพากษา เขาจับโจรมา โจรคนนี้น่ะไปฆ่าคนมา ไอ้นี่มาขึ้นศาลก็พิจารณา เราเป็นผู้พิพากษารู้แล้ว แต่คนนี้ฆ่าเขาจริง แล้วคนที่ฆ่าเขากฎหมายวางไว้ใช่ไหม ว่าจะต้องรับโทษ อย่างแรงอาจจะประหารชีวิต อย่างเบาลงมาอาจจะติดคุกเท่านั้นเท่านี้ปี เราก็สงสารที่ในคนนี้จะตกตามเดือดร้อนเป็นทุกข์ ไม่ได้ เราต้องช่วยให้มันพ้นทุกข์ เราจะต้องตัดสินให้มันไม่ผิด อย่างนี้ใช้ได้ไหม กรุณาใช้ได้ไหม ไม่ได้ผิด เมื่อกี้มุทิตาก็ผิด กรณีกรุณาก็ผิด แสดงว่าไอ้สามข้อต้นเนี่ยไม่แน่เสมอไป เพราะอันนี้แหละ เพราะว่ามันอยู่ได้แค่ในสังคมมนุษย์ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง แต่ว่าสังคมมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ลำพัง มันมีจักรวาล มีธรรมชาติที่ครอบใหญ่กว่านั้นอีก เราเรียกง่ายๆว่าธรรม หมายความสังคมเนี่ยไม่ได้อยู่กับมนุษย์เท่านั้น ต้องอยู่กับธรรมะ คือความจริงของกฎธรรมชาติด้วย แล้วจะต้องปฏิบัติให้ถูก และอันนี้ยิ่งใหญ่มาก ต้องมีปัญญารู้ ถ้าไม่รู้แล้วปฏิบัติไม่ถูก เพราะว่าความจริงของธรรมชาติเนี่ยมันเป็นไปตามเหตุตามผล อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นต้น ซึ่งถ้ามนุษย์ไม่มีปัญญาไม่มีทางรู้เลย มนุษย์ก็จะต้องมีปัญญาก็รู้ความจริงของมันเรียกว่ารู้ธรรม รู้ธรรมและปฏิบัติให้ถูกตามธรรม ตอนนี้พอจะปฏิบัติให้ถูกต้องตามธรรมตามหลักความจริงความถูกต้องอะไรดีงามเนี่ย เราก็ต้องวางใจต่อเพื่อนมนุษย์ที่เมื่อกี้เราบอกว่าให้มีกรุณามีมุทิตา ต้องวางใจเป็นกลางเลยทีนี้ ที่จะไปส่งเสริมก็ไม่ส่งเสริม ที่จะไปช่วยอะไรขึ้นมาก็ต้องวางใจเป็นกลางเฉย นี่คือข้อสี่ คือข้ออะไรครับ อุเบกขามาแล้วนี่ไงทำไมอุเบกขาต้องมาเพราะอันนี้เพราะว่าก้าวไปขั้นหนึ่งก็คือก้าวไปสัมพันธ์กับจักรวาล สัมพันธ์กับความจริงของธรรมชาติกฎธรรมชาติธรรมะทั้งหมดเพื่อจะมารักษาสังคมมนุษย์ไว้อีกทีหนึ่งคล้ายๆว่าสังคมมนุษย์เนี่ยมันอยู่บนธรรมะรองรับไว้อีกที ถ้าธรรมะนี้มาอยู่สังคมมนุษย์ก็ไปเลย เพราะนั้นมนุษย์ต้องรักษาธรรมะนี้ไว้ด้วยปฏิบัติให้ถูกต้อง ข้อที่สี่ก็มาเพื่ออันนี้เพราะว่าสามข้อแรกไม่พอ ก็คือก้าวไปสู่การที่จะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างสังคมมนุษย์ทั้งหมดกับธรรมะความจริงของธรรมชาติอีกทีหนึ่ง เอานะสามข้อแรกรักษาความสัมพันธ์ในหมู่มนุษย์เอง แล้วข้อสี่ก็คือรักษาความสัมพันธ์ที่ถูกต้องระหว่างสังคมมนุษย์ทั้งหมดกับความจริงของธรรมชาติ ทีนี้อันนี้อย่างที่ว่าเราต้องมีปัญญาต้องมีความรู้เข้าใจ แล้วก็วางใจเป็นกลางต่อเพื่อนมนุษย์ เพื่ออะไรเพื่อปฏิบัติให้ถูกต้องตามธรรมตามหลักการตามความถูกต้องความดีงามความเป็นธรรมความชอบธรรมดังนั้นผู้พิพากษาขึ้นบัลลังก์แล้วว่าไปตามหลักการว่าไปตามกติกาต้องวางเฉยต่อในคนนี้ ที่ว่าวางเฉยนั้นเพราะว่าเราจะปฏิบัติตามธรรมไม่ใช่วางเฉยเฉยๆอันนี้คนไทยไม่รู้นึกว่าเฉยเฉยคนไทยคือไม่เอาเรื่อง ใช่ไหม ผิด ทางพระท่านให้ระวังเฉยเนี่ยนะท่านแยกไว้มีสิบอย่าง เรียกว่าอุเบกขามีสิบอย่าง เอาง่ายๆเอาสองอย่างเฉยดีกับเฉยร้ายเฉยร้ายเนี่ยท่านเรียกว่าเฉยโง่ เฉยโง่คือเฉยไม่รู้เรื่อง ภาษาเต็มเรียกว่าอัญญานุเบกขา เฉยโดยไม่รู้ ก็คือเพราะไม่รู้มันก็เลยเฉย จริงไหมคนไม่รู้ดิเฉยไหม เฉยเพราะมันไม่รู้เรื่องนะ มีอะไรเกิดขึ้นฉันไม่รู้ก็เลยเฉย ถ้าเฉยอย่างนี้ท่านเรียกว่าเฉยโง่ใช้ไม่ได้เฉยไม่รู้เรื่อง พอเฉยไม่รู้เรื่องมันก็เฉยไม่เอาเรื่อง พอเฉยไม่เอาเรื่องมันก็เลยเฉยไม่ได้เรื่อง ดังนั้นต้องระวังคนไทยเนี่ยเข้าใจผิดเอาไอ้เฉยอุเบกขาไปเป็นเฉยที่เรียกว่าเฉยโง่นี่แหละ แล้วก็ผิดสิ เฉยที่ถูกต้องเฉยด้วยปัญญา รู้แล้วความจริงมันเป็นอย่างนี้เราจะปฏิบัติให้ถูกต้องเราจะเอากับไอ้หมอนี่ไม่ได้แล้วเราจะไปช่วยไม่ได้แล้วเราจะส่งเสริมไม่ได้แล้วเฉยก่อน แล้วธรรมะหลักการถูกต้องเป็นยังไง เราก็รู้เข้าใจและปฏิบัติตามนั้น ก็คือทำให้ถูกต้องตามธรรมะ เฉยเพื่อทำให้ถูกต้องตามธรรมะนี่เรียกว่าอุเบกขา เฉยได้ปัญญารู้เข้าใจ ครบแล้ว ชัดหรือยัง อันเนี้ยถ้าเราจับหลักได้แล้วมันไม่มีปัญหาเลย แม้แต่ความคลุมเครือก็ไม่มี สับสนก็ไม่มีระหว่างกันนะ ตอนนี้ไม่ต้องไปพูดละ เมตตากรุณามันต่างกันยังไง แล้วอุเบกขามันเป็นยังไง ทำไมต้องมีอุเบกขา เราพูดได้เลย ถ้าหากว่าทำตามสามข้อแรกจะผิด เพราะว่ามันเป็นผิดธรรมะ เราก็ต้องอุเบกขา เพื่อรักษาธรรมะความถูกต้องไว้ สามข้อแรกนี่เป็นความรู้สึกที่ดีต่อกัน ความรู้สึกรักใคร่ ปรารถนาดี สงสารอยากช่วยเหลือ มีความพลอยยินดีด้วย ความรู้สึกเท่านั้น แต่ข้อสี่นี้ต้องมากับปัญญาคือความรู้ ต้องรู้ความจริง ว่าเออไอ้นี่มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง หลักการความเป็นธรรมชอบธรรมมันเป็นยังไงต้องรู้ พอรู้ด้วยปัญญาแล้วก็ปฏิบัติถูกต้องตามธรรมะ ข้อสี่ก็ต้องอาศัยปัญญา เพราะนั้นมนุษย์เนี่ยต้องดุลกัน นี่หลักการทั่วไปต้องจำไว้อย่างนั้น คือมนุษย์เราเนี่ยมีด้านความรู้สึกก็ได้ความรู้ ด้านความรู้สึกนี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าเราต้องพัฒนา เช่นความรู้สึกไม่ดี มีความรู้สึกโกรธ ความรู้สึกขุ่นมัว ความรู้สึกเศร้าหมองอะไรเนี่ย เรียกความรู้สึกไม่ดีใช่ไหม เราต้องแก้ไม่เอา เราก็มีความรู้สึกที่ดีอย่างที่เราพูดไปแล้ว เช่นความรู้สึกร่าเริงเบิกบานผ่องใส ความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีปีติอิ่มใจ ความรู้สึกผ่อนคลายสงบเย็น ความรู้สึกมีความสุขอะไรเงี้ย อันนี้ด้านความรู้สึกก็ต้องเอาที่ดีๆ แต่มีเพียงความรู้สึกไม่พอต้องมีความรู้ด้วย ด้านความรู้ก็คือว่าอะไรเป็นอะไรมันจริงไม่จริงมันถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรเป็นไง และด้านความรู้นี่แหละจะมาทำให้ความรู้สึกมันพอดี ถ้าไม่งั้นความรู้สึกมันจะพอดีไม่ได้ ไอ้ที่ไม่ควรจะไปดีใจก็ไปดีใจ ไอ้ที่ไม่ควรเศร้าโศกก็ไปเศร้าโศก เพราะความไม่รู้ ความรู้หรือปัญญามันจะมาปรับให้ความรู้สึกพอดี เพราะนั้นมนุษย์เราต้องมีสองด้านให้พอดี ความรู้สึกกับความรู้ และความรู้ก็มาปรับความรู้สึกให้สมดุล เพราะนั้นเราก็มีหลักที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ พอมีก็เท่ากับว่าพรหมสี่หน้าก็ครบทุกด้านเลย ปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ได้พอดีหมด ครบทุกสถานการณ์แล้ว ยิ่งกว่านั้นก็คือยังรักษาความจริงของธรรมชาติตัวธรรมะไว้รองรับสังคมไปได้อีกด้วย ถ้ามนุษย์ปฏิบัติตามหลักพรหมวิหารสี่ได้ โลกนี้ก็สบาย ถูกไหม พระพุทธเจ้าสอนไว้ก็เป็นความจริง มนุษย์ทุกคนก็เป็นพรหมได้เลย ไม่ต้องไปรอพระพรหมโน่น นี่แหละพุทธศาสนาท่านต้องการให้มนุษย์พัฒนาตัวเอง ให้มนุษย์เนี่ยมารู้จักรับผิดชอบทำเองได้ ไม่ต้องไปรอดลบันดาลอยู่ ไม่งั้นก็รออยู่นั่นแหละ อ้อนวอนพระพรหมให้ท่านมาทำให้ เอานะวันนี้ก็ได้เข้าใจและหลักนี้ พรหมวิหารสี่ คือพรหมวิหารสี่เนี่ยที่ใช้สำคัญมากแดนต้นแหล่งที่มาของโลกทั้งหมดเนี่ยมาจากในบ้าน โลกมนุษย์เราเนี่ยที่แท้ก็มาจากครอบครัวนี่แหละเป็นสังคมต้นแบบสังคมแรก พรหมวิหารสี่ก็เลยต้องใช้ในบ้านก่อน ให้ท่านไปพิจารณาว่าคุณพ่อคุณแม่มีพรหมวิหารอย่างไร นอกจากว่าท่านมีอย่างไรแล้วถ้าเราไปเป็นพ่อแม่เราจะปฏิบัติอย่างไร จะได้เลี้ยงลูกให้เจริญเติบโตอย่างดี ฝากไปให้เป็นการบ้านให้ไปคิด ปฏิบัติอย่างไรก็คือปฏิบัติระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูก โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่จะปฏิบัติต่อลูกอย่างไร ให้ถูกต้องตามหลักพรหมวิหารสี่เนี่ย ให้ไปคิดนะ ลูกมีสามสถานการณ์อย่างไร แล้วปฏิบัติต่อลูกด้วยสามข้อแรกอย่างไรแล้วก็ข้อที่สี่ปฏิบัติต่อลูกเมื่อไหร่ ข้อที่สี่นี่แหละยากพ่อแม่จะมีอุเบกขาต่อลูกเมื่อไรอย่างไร ถ้าท่านคิดออกนะ นี่แหละ ถ้าเป็นพ่อแม่ก็จะเลี้ยงลูกได้อย่างพัฒนาเจริญงอกงามก้าวหน้า มีความเข้มแข็งและมีความสุข ให้เอาหลักเนี้ยไปคิดตีให้แตก